สวัสดีครับแฟนๆKANGHOH Channel ทุกท่านนะครับผมกลับมาชมบรรยากาศภายในตัวเมืองเชียงใหม่กันอีกครั้งนะครับ วันนี้มาอยู่ที่นี่เลยนะฮะตลาดช้างเผือก ทุกคนนี่แล้วก็ ร้านชื่อดังของเรานะครับสุกี้ช้างเผือกตรงนี้นี่เองนะก็หมูไก่ 59 เนื้อทะเลรวมเห็ด 69 นะครับพิเศษบวก 10 20 นะฮะ ร้านชื่อดังเลยนะตอนนี้ก็มีสาขาไปที่กรุงเทพด้วยนะครับคนกรุงเทพก็ ตื่นเต้นกันทีเดียวนะฮะเห็นไปต่อคิวกันเยอะอยู่เนาะก็สาขาต้นตำรับเนี่ยก็คืออยู่ที่นี่แหละนะครับตลาดช้างเผือกแล้วดูทุกคนดู เนี่ยนะครับคิว <laughs> อันนี้คือคิวที่รอทานนะครับผมรอทานรอซื้อเนาะ กับ ที่ร้านสุกี้ช้างเผือกเนี่ยเยอะมากทุกคนแล้วก็ที่นั่งทานกันอยู่เนี่ยก็เยอะมากทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราเดินไปถ่ายให้ดูนะเนี่ยฮะดูข้างใน เรายืนอยู่ ข้างนอกเนี่ยนะครับแล้วก็ถ่ายให้ดู เนี่ย
เยอะมากนะ
นั่งกันเต็มอุ้ยนั่งกันเต็มเลยนะครับผมนี่เนาะแล้วก็นี่คือคิวนะครับแล้วก็บรรยากาศของตลาดช้างเผือกตรงนี้ก็เป็นอาหารต่างๆตลาดช้างเผือกก็ไม่ได้มีแค่สุกี้ช้างเผือกนะก็มีร้านอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลย street food นะครับเป็นแหล่ง street food แหล่งใหญ่แห่งหนึ่งของเชียงใหม่เลยร้านนี้ก็เด็ดพี่ซอง สวง บัวลอยนะครับบัวลอยสวงของตลาดช้างเผือกเนี่ย ก็คิวยาวเหมือนกันนะครับทุกคนนี่นะสวงเนี่ย บัวลอยช้างเผือกเนี่ยนะครับผมนี่เนาะนี่เป็นราคานะสามารถ45เนี่ยครับประมาณนี้เนาะแล้วก็นี่คือเป็นคิวที่รออยู่นะครับผมก็เยอะเยอะมากอย่างช่วงตอนปีใหม่เราผ่านมาเนาะแล้วก็ เห็นคนเยอะกว่านี้อีกนะอันนี้ก็คือเริ่มซาแล้วนะครับเดี๋ยวเดินดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างเนาะอันนี้สวงเนี่ยครับบัวลอยใบเตยเจ้าเก่านะ นี่นะอันนี้ก็คือร้านเดียวกันร้านสวงนะครับผมนี่นะโอ้เป็นบรรยากาศเนาะแล้วก็ ด้านนู้นก็จะมีอาหารต่างๆเยอะแยะมากมายเลยผัดไทยห่อไข่ช้างเผือก น่ากินมาก ดูสิราคาก็ไม่แพงนะครับเนี่ยเริ่มต้นแค่40 บาทเองข้าวไข่เจียวนะ แล้วก็ผัดขนมหัวผักกาดก็มีนะครับ โอ้และนี่ก็ของเด็ดนะพี่สองขาหมูช้างเผือก นี่ขาหมูช้างเผือกนี่ก็เจ้าดังเหมือนกันนะครับเนี่ยเนาะคิวยาวกันทุกร้านเลย จะได้แล้ววันนี้เรากินข้าวมาก่อน เราก็เลยไม่ได้มาชิมนะ นี่นะครับ ขาหมูช้างเผือกนะครับผมนี่ โอ้ หม้อใหญ่ๆเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเดินไปดูก่อน นะแล้วก็อันนี้อะไรซาลาเปาเสวยพงศธรอันนี้ก็ชื่อดังมิซองซาลาเปาเสวยพงศธรเนี่ยนะครับ นี่นะ นี่มีหลายอย่างหมูสับไข่เค็มหมูสับเริ่มต้นที่20 บาทนะครับนี่กำลังคีบเลยสิโอ้โหควันฉุยๆนะครับ นี่ควันจุงๆเนาะครับผมเนี่ยก็ตลาดช้างเผือกเนี่ยก็ถือเป็นแหล่งอาหาร แหล่ง street food นะครับ ชื่อดังของเชียงใหม่เลยนะครับผมนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมากันนี่อันนี้อะไร เป็นเหมือน พวกนักเก็ตอะไรพวกนี้ นะครับ เนาะก็ขายกันหลายอย่างนะครับอันนี้ก็ ไส้กรอกนะครับไส้กรอกอีสานก็มีทุกคน นี่นะครับ ลูกใหญ่ๆเลยเนี่ย20 บาทนะครับเริ่มต้นนะแล้วตรงนู้นก็เหมือนแบบ เป็นตลาด อาหารนะพี่สอง ยาวทั้งถนนเส้นนี้เลยนะดูสิ โอ้ของกินเยอะมากเดี๋ยวเราเดินถ่ายดูนะครับนี่นะใครมาเชียงใหม่เนี่ย หา ที่กินนะก็มาที่ตลาดช้างเผือกนี้ได้เนี่ย อันนี้ก็เป็นเหมือนข้าวต้มนะร้านข้าวต้มเนี่ย แล้วก็ ซีฟู้ดนี่โอ้โหซีฟู้ดซีฟู้ด ดูสิโอ้มีหมดทุกอย่างอ่ะทุกคน นะ นี่เป็นซีฟู้ดเนาะเครื่องดื่มมีหมดเลย ข้าวซอยก็มีนะครับผม นี่นะแล้วก็ นี่ชาวต่างชาตินะครับก็มานั่งรอทานอาหารกันเนาะ ทั้งเส้นเลยตรงนี้นะครับ เยอะมากอ่ะดูสิโอ้มีทุกอย่างนะครับ ใช่ครับก็มาแนะนำเนาะแฟนๆที่มาจากต่างจังหวัดนะครับก็ลองมาที่นี่ได้มีหลายร้านให้เลือกนะครับผมนี่ก็เป็นซีฟู้ดอีกแล้วเนี่ย ซีฟู้ดนะครับ มีพวกกุ้งพวกอะไรเนี่ยนะ เยอะมากเลยนะครับปลานี่ แล้วก็เป็นบาร์บีคิว นะครับร้านน้ำผลไม้พี่ซองอยากกินน้ำผลไม้ใช่ไหม ถ้าอยากกินน้ำผลไม้ก็ได้เนี่ยอันนี้กุ้งพี่ซอง300 250นะครับ นี่ มีเยอะเลยนะครับผม ก็น้ำเต้าหู้เต้าหวยนะครับ มีหลายอย่างเลย พี่ซองสนใจอะไรไหมเนี่ย <laughs> อยากกินน้ำผลไม้ใช่ไหม น่ะนี่เนาะก็เนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ได้ยาวมาก แต่ของกินแน่นจริงนะตอนนี้ก็สุดละนะครับผมแล้วตรงนู้นก็จะเป็นประตูช้างเผือกพี่ซองประตูด้านทิศเหนือของ เมืองเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เขาเตรียมการรับเสด็จกันอยู่นะฮะ เนาะโอเค เดี๋ยวเราเดินกลับไปวนอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะเป็นบรรยากาศที่ตลาดช้างเผือกนะครับ ของอร่อยอร่อยเยอะ นอกจากร้านดังแล้วก็ร้านอื่นก็โอเคใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วงดูสิข้าวเหนียวมะม่วงหลากสีนะครับ ข้าวเหนียวหลากสีเลยนะครับผมมาอุดหนุนกันได้แล้วก็มีผลไม้นะครับ นี่นะ น้ำผลไม้ใช่ราคาก็ไม่แพงนะครับ เนี่ยนักเที่ยวเยอะมากนะครับที่ เข้ามาเนาะ เนี่ยเป็นแหล่ง street food ของเชียงใหม่เลยนะครับผมโอเค ตรงนี้แคบนิดนึง <laughs> ไปก่อนนะครับ นี่ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ นี่ small size ก็50 บาททุกคน มาอุดหนุนกันได้นะครับ ถ้ามาเชียงใหม่เนาะโอเคนะครับ นี่ เนี่ย เท่าที่ดูก็ชาวต่างชาติเยอะพอสมควรเลยนะครับผมพอๆกับคนไทยเลยนะเป็นตลาดที่ รวมแหล่งอาหารไว้เยอะมากนะครับ ใน ตัวเมืองเชียงใหม่นะตรงตลาดนี้ก็อยู่กลางเมืองเลยทุกคน นะครับ เนี่ย เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ ใน ช่วงของเดือนมกรานะครับ นะเพิ่งผ่านปีใหม่มาไม่นานนี่เองนะครับผม นี่ เนี่ยนักท่องเที่ยวก็สนใจกันนะครับ ว่าจะกินอะไรนะ <laughs> นี่เป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูบรรยากาศที่ร้าน สุกี้ช้างเผือก <laughs> นึกชื่อไม่ออกนะครับ เนี่ยก็เป็นบรรยากาศเนาะก็มีหลาย ๆ ร้านเลยเนี่ย เมื่อกี้เราไม่ได้เดินฝั่งนี้นะเมื่อกี้เราเดินด้านนอก
ในนี้ก็มีเหรอ
ด้านในนี้ก็มีครับ อันนี้เป็น ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยน้ำส้มน้ำผลไม้นะแล้วก็มีผลไม้สดด้วยนะครับ ราคาไม่แพงเลย35เนี่ยครับ60 บาทเนี่ย ทุกคนผลไม้นะส้มตำอันนี้ไม่ส้มตำผัดไทยเนี่ยโอ้โห ตำปูปลาร้า ตำไทย50 บาท เนี่ยไม่แพงเลยนะครับผมแล้วตรงนั้นก็มี ร้าน น้ำผลไม้ด้วยนะครับ นี่เนาะ เนี่ยหลายอย่างนะครับ เนี่ยมาเดินนี่ อิ่มเลยนะ รอบหนึ่งถ้าอุดหนุนทุกร้านนี่คือแบบท้องแตกกลับบ้านแน่นอน เนี่ยนะครับนี่เนาะแล้วก็นี่นักท่องเที่ยวโต๊ะยาวเลยพี่ซอง เขามากันนะ แล้วก็เป็นตลาดที่แบบราคาไม่แพงอ่ะ ราคามิตรภาพนะครับผมเนาะ แล้วก็ วนกลับมาถึงเนี่ยครับสุกี้ช้างเผือก ที่เดิมเนาะโอ้โหพี่ซอง คิวหนักหน่วงกว่าเดิมแล้วนะดูทุกคน นี่นะฮะโอ้โห แน่นๆเลยวันนี้เก็บบรรยากาศมาฝากนะในวันแบบผ่านพ้นปีใหม่มาได้สัก แป๊บหนึ่งละ 2-3 วันนะ นี่ดูคิวโอ้โห สุดยอดนะครับเดี๋ยวเดินไปตรงโน้นอีกนิดนึงนะครับผมดูให้ครบไปเลยนะในบริเวณนี้นะครับ นี่อันนี้แบบโต๊ะนั่งอะ โต๊ะนั่งนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับขนาดคิวข้างนอกยังรอแบบ โต๊ะนั่นเลยนะ แล้วก็ อันนี้ก็มีน้ำเต้าหู้เต้าหวยนมสดด้วยนะครับผม เนาะแล้วก็เป็นร้านน้ำผลไม้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เนาะก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตรงนั้นเขาขายอะไร ขนมครก โอ้ขนมครกก็มีนะครับ นี่เนาะเป็นบรรยากาศตรงนี้นะครับ นี่ขนมครกตลาดช้างเผือกน่ากินมาก เนาะ โอเคนะครับ ก็โอเคนะครับก็เป็นบรรยากาศของตลาดช้างเผือกเนาะในช่วงเย็นๆค่ำๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็ดูบรรยากาศคนเยอะมากนะครับผมทั้งคนไทยและต่างชาติเลยนะครับผมมาเต็มเลยนะดูคิว ข้างหลังของเรายังแน่นอยู่เลยนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะจบตรงนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับสำหรับคลิปหน้าจะไปไหนติดตามต่อเลยครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย